เมื่อหลายสิบปีก่อนนะ มีเด็กชายคนหนึ่งอายุ7 ขวบ เป็นคนรักธรรมชาติมากนะ ชอบหนีเที่ยวไป ชมนก นะ ไปชม ธรรมชาตินานาชนิดโดยเฉพาะสัตว์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ปลาไม่ว่าจะเป็น สัตว์เลื้อยคลาน โดยเฉพาะนกนี่ชอบมาก แต่ก็ชอบตกปลาด้วย วันหนึ่งตกปลาเนี่ย ก็เกิดอุบัติเหตุนะ มันมีอะไรไปทิ่มตา ที่จริงก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะแต่ว่าเด็กก็ ไม่ยอมบอกพ่อแม่ ตอนหลังเนี่ย แผลมันก็ลามนะจนกระทั่ง เลนตาเนี่ยมันขุ่นมัว ท้ายเนี่ยก็ต้องลอกเลนตาออก ผลก็คือว่ามองอะไรไม่ค่อยชัด โดยเฉพาะมองไกลๆ แต่ก่อนนี่ชอบนะ ดูนก นะแต่ว่าตอนนี้ดูไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่า มันดูไกลๆไม่สะดวก จะดูได้ก็เฉพาะสิ่งใกล้ๆ แล้วก็เล็กๆนะ ก็เรียกว่า ไม่มีโอกาสเหมือนกับเด็กทั่วไป ที่ได้ชื่นชมธรรมชาติ แต่การที่เขาเนี่ย เห็นได้เฉพาะสิ่งเล็กๆใกล้ตัวเนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ย มีภาษีดีกว่าเด็กคนอื่นก็ตรงที่ว่า สามารถจะเห็นมด นะเห็นแมลง ตัวเล็กๆได้ชัดกว่าคนอื่นด้วย มองเห็นนกไม่ค่อยได้นะ ไม่ชัด แต่มองเห็นมดเห็นแมลงเนี่ย ได้ชัดกว่าเด็กทั่วไป เขาก็เลยมาหันมาสนใจเรื่องมดเรื่องแมลง แล้วก็ศึกษาเรื่อยมาด้วยความรัก จนกระทั่ง พอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ เรียนแต่เรื่องนี้แหละ เรื่องมดเรื่องแมลง จบแล้วก็ไปเป็นอาจารย์ ก็ศึกษาวิจัยเรื่องมดเรื่องแมลงนี่แหละ เพราะว่า เรื่องอื่น ไม่สะดวกตาไม่ดี ท้ายเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมด นะเป็น ศาสตราจารย์ที่เก่งที่สุดนะ ในเรื่องของมด จนได้รับฉายาว่ามนุษย์มดนะ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องมดได้ดีกว่าเขา นะ อาจารย์คนนี้ชื่อเอ็ดเวิร์ดโอวิลสัน ซึ่งมีชื่อมากนะ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องมดอย่างเดียวนะ แต่ว่าเรื่อง อื่นๆด้วยนะเพราะว่าเขาฉลาดในการเชื่อมโยงเรื่อง ธรรมชาติของมดเข้ากับ พฤติกรรมของสัตว์ชนิดอื่นๆรวมทั้งคนด้วย แล้วตอนหลังเขาก็มา กระตุ้นให้คนตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ เรื่อง ความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ว่าเรื่องที่ เขาโดดเด่นที่สุดนี่ก็หนีไม่พ้นเรื่องมดนะ เขาเป็นคนแรกนะที่ ประเมินว่าเนี่ย มด ทั้งโลกเนี่ยนะ มีประมาณหมื่นล้านล้านตัว และที่เขาประเมินนี่ไม่ได้เดาเอานะ หรือว่ายกเมฆนะแต่ว่าเขาศึกษาอย่างทะลุปรุโปร่ง นะ ไปทุกทวีป ทั่วโลกนะเพราะว่า มดนี่มันมีอยู่ทั่ว เรียกว่า เกือบทุกทวีปเลยนะ ยกเว้น ขั้วโลกใต้นะ นอกนั้นเนี่ยมีมดหมดนะแม้กระทั่ง บนเขาสูง ที่หนาว ก็ยังมีมดนะ แล้วเขาก็ พบว่าเนี่ย มดนี่มัน มีจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ย รวมแล้วเนี่ยนะ มันก็จะหนักประมาณ12เมกะตัน ซึ่งหนักกว่า น้ำหนักของนกทั้งหมดในโลกรวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยรวมทั้งมนุษย์ด้วยนะ ทั้งโลกเนี่ยรวมทั้งนกเนี่ย ที่มีอยู่มากมายเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ย ยังสู้ มดทั้งโลกที่รวมกันไม่ได้โอ้โห สิ่งเล็กๆกระจิตเล็กนี่มันมหาศาลนะ ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าการที่เขาเนี่ย เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตนะ ก็คือ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะมองอะไรไกลๆได้ แต่ว่า มันก็ทำให้เขาสามารถที่จะมองอะไรใกล้ๆเล็กๆได้ดีกว่าคนอื่น แล้วเขาก็มาเอาดีทางนี้ นะ ไอ้การที่คนเราเนี่ยมองอะไรไกลๆไม่ได้เนี่ยมองได้แต่ใกล้ๆเนี่ยจะว่าไปมันก็เป็นจุดอ่อนนะ เป็นข้อเสียเปรียบ แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้เขามีข้อได้เปรียบนะ ก็คือว่ามอง มดแล้วก็แมลงได้ชัดกว่าคนอื่น แล้วพอเข้ามาเอาดีทางนี้นี่เขาก็ เรียกว่ากลายเป็นเลิศเลยนะไม่มีใครสู้เขาได้ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมดแล้วก็แมลงนะ เรียกว่า เปลี่ยน จุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง มีเด็กญี่ปุ่นคนหนึ่งนะ เกิดอุบัติเหตุตอนอายุ4 ขวบ ต้องตัดแขนซ้ายทิ้ง กลายเป็นคนพิการไปเลยนะ แต่เด็กคนนี้เนี่ย แกชอบยูโด นะ รักการเล่นยูโดมาก ตอนหลังเนี่ยก็ไปขอเรียนกับอาจารย์ เมื่ออายุ10 ขวบนะ อาจารย์คนนี้ก็มีชื่อนะ อาจารย์เห็นสารรูปแล้วก็ไม่ให้เรียนนะ จะเล่นยูโดได้ไงนะมีแขนข้างเดียว แต่เด็กคนนี้ไม่ยอมแพ้นะ นั่งอยู่หน้าสำนัก ตื้อเนี่ยทั้งคืนเลย จนอาจารย์เนี่ยเห็นความมุ่งมั่น ก็เลยใจอ่อน ยอมสอนให้ แต่มีข้อแม้นะบอกว่าเนี่ย อาจารย์จะสอนวิชาพื้นฐานให้ทุก กระบวนท่าเลย แต่วิชาชั้นสูงเนี่ย สอนให้ท่าเดียว อันเด็กก็รู้สึกผิดหวังนะ ถามอาจารย์ว่าทำไม อาจารย์ถึง ตั้งใจจะสอนผม แค่ท่าเดียว อาจารย์ก็ตอบว่าเนี่ย ก็เธอมีแขนข้างเดียวเนี่ยนะ รู้ ท่าขั้นสูงเนี่ย แค่ท่าเดียวก็เกินพอแล้ว เด็กฟังก็รู้สึก ใจเสียนะ แต่ว่า ก็ยังดีใจที่อาจารย์รับ สอนให้ ก็เรียนอาจารย์คนนี้ด้วยความตั้งใจนะ และอาจารย์ก็ทำอย่างที่พูดนะ สอนวิชาพื้นฐานท่าพื้นฐานให้หมดเลย แต่ถ้า สุดยอดหรือว่าท่าขั้นสูงเนี่ยสอนแค่ท่าเดียว เด็กคนนี้ก็เรียนท่าเนี่ย มันเป็นท่าทุ่มนะ เรียนท่าเนี่ย ท่าเดียวเลยนะ6 เดือน จนคล่องแคล่วชำนาญ คราวนี้พอเรียนจบนะ ธรรมดานะก็ต้องมีการแข่งขัน เด็กก็อยากจะเข้าร่วมการแข่งขันยูโดระดับประเทศนะ พ่อแม่ก็ ไม่อยากจะห้ามปรามนะ เพราะรู้ว่าเนี่ยลูกคงจะไปไม่รอดหรอกนะ มีแขนข้างเดียว แต่เมื่อลูกตั้งใจก็สนับสนุนหน่อย ตอนที่แข่งกันนัดแรกนะ พ่อแม่ก็มา ไม่ได้เตรียมให้กำลังใจนะมาเตรียมปลอบใจ เตรียมปลอบใจลูก ที่เชื่อว่า คงจะแพ้ แต่บอกว่าลูกชนะนะ เด็กคนนี้ชนะ ในการแข่งนัดแรก เพราะว่าความอดทนนะแล้วรู้จักคอย แกก็จะคอยใช้ท่าไม้ตายเนี่ยที่อาจารย์สอนเนี่ย รอจนกระทั่งคู่ต่อสู้เผลอก็ใช้ท่าไม้ตายเนี่ยทุ่ม ก็ชนะ และพอเข้าสู่นัด พอแข่งขันนัดต่อๆไปเนี่ย แกก็ใช้ท่าเนี่ยนะท่าทุ่มนี่แหละ เป็นท่าเดียวเลยนะ แล้วปรากฏว่าสามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ คนแล้วคนเล่า จนกระทั่งทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศนี่นะ คู่ต่อสู้นี่เป็นแชมป์เก่านะตัวสูงแข็งแรง นะ แล้วก็ ไม่ได้พิการด้วยนี่ข้อสำคัญ ใครๆก็คิดว่าเนี่ย เด็กคนนี้นะก็คงจะแพ้ นะไอ้ที่เข้าทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว แล้วใครๆก็รู้นะว่าเด็กคนนี้ มีท่าไม้ตายอยู่ท่าเดียวนะ เพราะว่าท่าอื่นเนี่ย ครูไม่ได้สอน และตัวเองก็ไม่ได้ฝึกด้วย แต่พอเล่นไปเล่นไปนะ บอกว่าในที่สุดเนี่ยเด็กคนนี้ก็สามารถที่จะทุ่ม คู่ต่อสู้ที่เป็นแชมป์เก่าได้ ด้วยท่าที่เป็นไม้ตาย โอ้เด็กดีใจมากเลยนะ คนอื่นก็ดีใจนะไม่น่าเชื่อเลยนะ เด็กแขนเดียวนี่ ชนะเลิศยูโด เด็กเนี่ยพอได้ รางวัลเนี่ยก็ ตรงไปหาอาจารย์เลย นะ แล้วก็ถามอาจารย์ว่า ทำไมเนี่ย แค่ท่าเดียวเนี่ยนะ จึงสามารถทำให้ผมเนี่ย ชนะเลิศได้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าเธอรู้ไหม ไอ้ท่าที่ฉันสอนเธอเนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายสุดยอด ของยูโด และวิธีแก้ท่านี้เนี่ยมันมีวิธีเดียวนะ ที่คู่ต่อสู้จะทำได้คือ จับแขนซ้ายของเธอเนี่ย แล้วก็ทุ่ม พูดจบนั้นเด็กก็มาดูแขนซ้ายตัวนะแขนซ้ายตัวไม่มีให้คู่ต่อสู้จับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ต่อสู้เนี่ย ก็เลยไม่สามารถจะ แก้ท่าไม้ตายเนี่ยของเด็กคนนี้ได้ เด็กคนนี้นะ มีจุดอ่อนนะก็คือมีแขนข้างเดียว แต่สุดท้ายมันกลายเป็นจุดแข็งนะที่คนอื่นเนี่ย ไม่สามารถจะเอาชนะได้ เพราะไม่มีแขนซ้ายนะจะจับเพื่อทุ่ม ก็กลายเป็นว่าจุดด้อยนี่กลายเป็นจุดเด่นนะจุดอ่อนกลายเป็นจุดแข็ง อาจารย์ก็รู้นะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีจุดอ่อน แต่ก็สามารถจะใช้จุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งได้ คนเราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะมีอะไรแค่ไหน แม้จะมีน้อยแต่ถ้าทำให้เต็มที่ มันก็เกิดประโยชน์มากมาย แม้จะมีจุดอ่อนแต่ถ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นจุดแข็งมันก็ทำได้ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์แค่ไหน นะอย่างเอ็ดเวิร์ดโอวิลสันเนี่ย นะตาเขาไม่ดีเลย นะ มองได้แต่เฉพาะสิ่งเล็กๆใกล้ๆตัว แต่พอเข้ามาเอาดีทางนี้นี่นะ <laughs> ก็กลายเป็น ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะ เรื่อง มด แล้วก็กลายเป็นนักวิชาการที่สามารถจะ ให้ความรู้กับผู้คนในเรื่อง เกี่ยวกับธรรมชาติได้มากมาย เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะแต่ว่าผลงานนี่ก็ยังเป็นที่ยอมรับนะ ทั้งหมดนี้นะเป็นเพราะว่า ตาเขาเนี่ยมองนกไม่เห็น มองนกไม่ชัด ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เอาล่ะเตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติ วันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด